อาจารย์คะ ทำหน้าตาน่ากลัวจัง ยังเจ็บอยู่เหรอคะ แผลน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ถนอมร่างกายหน่อยสิคะอาจารย์ เพราะอาจารย์น่ะ เป็นของหนูนี่นา
ตายแล้วเป็นอะไรไปคะเนี่ยอาจารย์เทชิงาวระพันแผลมาเต็มเลยอะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับ ผมล้มกลิ้งตรงบันไดสถานีรถไฟนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรแน่เหรอคะ ดูท่าทางน่าจะเจ็บมากนะคะเนี่ย
แหมไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ แผลเล็กน้อยแค่นี้เองแต่ก็แค่หุงข้าวทานเองไม่ค่อยถนัดเท่านั้นแหละ
ถ้าอย่างนั้นฉันไปทำให้ทานดีไหมล่ะคะ
อ๋อ ไปได้เหรอครับ
<laughs> ตอบแทนที่ให้คอมพิวเตอร์ไงล่ะคะทานอะไรดีล่ะ แต่ที่จริงฉันก็ทำไม่ค่อยเป็นนักหรอกนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ แค่ได้ทานฝีมืออาจารย์ฟูยุสกิผมก็ดีใจแล้ว
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้จะไปหานะคะ
ยอดจริงๆอาซึสะจะมาทำอาหารให้เรากินถึงในห้องแบบนี้ อ๋อ โลกนี้ใกล้จะกลายเป็นอย่างที่เราวาดภาพเอาไว้ทุกทีแล้ว เธอคงจะมาในชุดผ้ากันเปื้อนแน่เลย ต้องสีฟ้าด้วยนะ สีฟ้านั่นแหละเหมาะกับเธอที่สุดจริงด้วยสิเราต้องต้อนรับเธอที่ไวน์ชั้นดี เอาเป็นชองโรเซ่อายุ80 ปีนั่นแหละเยี่ยมเลย แล้วเธอในชุดผ้ากันเปื้อนสีฟ้าก็จะยกอาหารมาเสิร์ฟเรา ส่วนเราก็แกล้งทำเป็นช่วยเธอทำ เราก็จะ ดื่ม สวยมากเลยนะอาซึสะ ใช่ความฝันที่แสนหวานของเราอีกไม่นานก็จะกลายเป็นจริงแล้ว โลกของเรากับอาซึสะแค่สองคน ที่เหลือก็แค่กำจัดเจ้าผู้ชายสวะที่จบแค่มหาวิทยาลัยอันดับ5คือเจ้าโอนิซึกะ แค่กำจัดมันให้พ้นจากโรงเรียนนี้เท่านั้น ครับเทชิงาวาระครับ ครับ ทราบแล้วครับ แล้วจะรอนะครับ มาแล้วสิ
<coughs> ขอเข้าพบอาจารย์ใหญ่สักหน่อยจะได้ไหมคะ
ครับ
ฉันคือโอตะ เป็นประธานสมาคมกวาดล้างความเสื่อมเสียทางการศึกษาของแม่และเด็กค่ะ อยากจะขอเข้าชมการสอนของอาจารย์คนหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย โอ้ ขอเข้าชมเหรอครับชั่วโมงเรียนของอาจารย์โอนิซึกะเหรอครับ
ใช่ค่ะเราได้ข่าวมาว่าที่โรงเรียนของคุณนะมีอาจารย์นิสัยป่าเถื่อนสอนอยู่ด้วยนะคะก็เลยอยากจะรู้ว่าที่เนี่ยเคยจัดระเบียบการสอนกันบ้างหรือเปล่านะคะ
คือที่โรงเรียนของเราไม่เคยมีอาจารย์แบบนั้นหรอกครับไม่มี
แต่ว่ามีคนแจ้งให้สมาคมกวาดล้างความเสื่อมเสียทางการศึกษาของเราทราบจริงๆนะคะและพวกเรา ก็เป็นตัวแทนของผู้ปกครองที่ต้องการจะทราบความจริงในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
โอ้
ช้าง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 มาอาบน้ำกันดีกว่านะครับ
อุ้ย
ฮะ ป้าคนนี้ใครกันน่ะ แม่ของใครหรือเปล่าเนี่ย
โอนิซึกะคุง นั่นนายกำลังทำอะไรอยู่อ่ะเอ้ยโถแกนะแก ผมขอโทษเลยนะครับคือเรื่องนี้เรามีเหตุผลนะ เอาละโอนิซึกะคุงรีบมาขอโทษเร็วหน่อย เอาคุณโอตะครับ
โอ้แย่แล้วล่ะครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอมิสเตอร์ซาโนมารุ What happened ใจเย็นๆสิครับ
เมื่อกี้มีสมาคมเพื่อแม่และเด็กอะไรก็ไม่รู้มาที่นี่แล้วชาวนิซึกะก็ทำให้ประธานสมาคมนั่นโกรธจนหน้ามืดเป็นลมไปเลยนะสิครับ
ฮะ คงจะเข้าใจดีแล้วนะคะเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เลยยังไงพวกเราก็ต้องหาทางจัดการกับเรื่องนี้ให้ได้คอยดูก็แล้วกันนะ
เป็นยังไงบ้างคะท่านประธาน ให้ตายสิผู้ชายอะไรแย่ที่สุดเลยเอาช้างมาใส่เล่นตรงนั้นน่ะ
ช้างเหรอ
นี่นายคิดจะทำลายโรงเรียนของเราหรือไงเนี่ย เขาเป็นสมาคมที่มีอิทธิพลมากนะ แถมจะเป็นประธานสมาคมแม่บ้านด้วยสิเนี่ยสามีเขาก็เป็นถึงสมาชิกสภาด้วย แล้วนายก็กล้าทำทุเรศทุเรศต่อหน้าเขาแบบนี้อุ้ยโอ้ยจริงๆความดันจะขึ้น
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
นายไม่ต้องมาทำเป็นห่วงฉันหรอก จริงๆนะ ไม่รู้ท่านผอ.เลี้ยงผู้ชายแบบนี้ว่าทำไมกันไม่เข้าใจเลยจริงๆ
แล้วเดี๋ยวก่อนสิคะ อาจารย์โอนิซึกะก็คงจะมีวิธีการสอนตามแบบของอาจารย์โอนิซึกะเองยังไงก็ลองถามความเห็นของอาจารย์ดูก่อนสิคะ
อาจารย์ฟุยุสกิเงียบไปเลยนะ เจ้าหมอเนี่ยมันกล้าดูถูกอาชีพครูชัดๆเลยโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ที่เอาไว้เล่นเป็นสถานที่เอาไว้สอนให้ความรู้
แล้วการเล่นน่ะมันผิดตรงไหนไม่ทราบล่ะครับ
ว่าไงนะ
ตอนผมอยู่มัธยมนะผมยังเล่นตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ฉันไม่อยากรู้เรื่องของนายสักหน่อยอะ ฟังนะทุนที่เรียนมัธยมเหลือแค่6 ปีชีวิตของนักเรียนจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับช่วงนี้แหละจะได้เข้ามหาวิทยาลัยดีๆหรือจะได้ทำงานดีๆมันขึ้นอยู่เวลาแค่6 ปีในช่วงนี้รู้หรือเปล่า
ทำไมพูดเรื่องน่าเซ็งอย่างนั้นล่ะครับ เดี๋ยวนี้เป็นยุคที่แค่หางานทำได้ก็โชคดีมากอยู่แล้วแต่ผมก็คิดว่าถ้าจะใช้ชีวิตให้สนุกก็น่าจะเป็นช่วง6 ปีของมัธยมมากกว่าตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับอาจารย์ใหญ่
ว่าไงนะ
เข้ามหาลัยดีๆทำงานดีๆอะไรนะ ผมว่ามันไม่มีค่าเท่ากับเจอเพื่อนดีๆในสมัยเรียนหรอกนะครับ
จริงด้วยสิ
แกจะมาพูดดีอีกนะ ก่อเรื่องวุ่นวายถึงขนาดนั้นแล้วยังกล้าแสดงความเห็นกับฉันอีกเหรอเป็นแค่อาจารย์ชั่วคราวแท้ๆ
ฮะระวังอาจารย์ โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ใหญ่
จมูกฉัน
โอ้ยอาจารย์โอนิซึกะทำไมทำกับอาจารย์ใหญ่อย่างนั้น unbelievable จริงๆ
เอากล่องปฐมพยาบาลมาทีสิ
แหมอะไรกันนะมันเป็นอุบัติเหตุต่างหากเล่าผมก็แค่กำลังจะลุกขึ้นยืนเท่านั้นเองนี่นา
อย่ามาโกหกเลยฉันรู้จะบอกให้นายน่ะมันถนัดนักไอ้เรื่องการทำร้ายคนอื่นโดยแกล้งทำให้ไม่เจตนาแบบนี้ หมอแบบนี้หมายความว่ายังไงอะเรียกตำรวจมาเคลียร์ดีไหมฉันไม่กลัวหรอกดูสิจมูกฉันเนี่ยแบบนี้มันข้อหาทำร้ายร่างกาย
ก็บอกแล้วไง ว่าผมน่ะ ไม่ได้ทำสักหน่อย
นายน่ะเป็นคนทำทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเป็นเล่นช้างเหรอถ้าไปลองแปลนแปลนแปลนอย่างนั้นเหรอมันจบแล้วชีวิตของนายต้องจบลงแค่นี้
โอ้ท่านครับถ้าทำแบบนั้นผมก็ต้องไปกินข้าวแดงนะสิครับยังไงก็ต้องขอความกรุณาด้วยนะครับได้โปรดนะครับได้โปรดเถอะ
ทำกับฉันถึงขนาดนี้แล้วยังจะให้กรุณาอีกเหรอฉันไม่มีวันยอมเด็ดขาดต้องแจ้งความต้องแจ้งความ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำไม่ได้ท
ไม่ต้องพูดแล้วนายนั่นแหละทำนะ
ำยังจะพูดอีกเหรอไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ อีกขืนพูดโน่นพูดนี่แล้วก็ฉันจะเฉาะหัวแบะสมองมากองเล่นข้างนอกซะเลยนี่ดีไหมอยากลองไหมล่ะ ฮะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะไม่ได้ใช้กำลังทำร้ายเขาสักหน่อยอาจารย์โอนิซึกะคงไม่เป็นไรหรอกนะคะ
แต่เมื่อกี้อาจารย์ใหญ่ถึงกับตาเหลือกเลยนะ
นั่นน่ะเขาแค่ตกใจเพราะอาจารย์โอนิซึกะทำเสียงดังต่างหากล่ะคะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ช่างเถอะไม่ได้มาพูดปลอบใจผมหรอก ผมเนี่ยไม่เหมาะอาชีพครูจริงๆซะด้วยสิ
เดี๋ยวค่ะนะคุณจะไปไหนอะ
ไปมินิมาร์ทไปซื้อเครื่องล้างบาป
อาจารย์โอนิซึกะ
ผู้ชายที่กล้าเอาหัวช้างมาใส่เล่นแบบนั้นน่ะไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาเป็นอาจารย์หรอกค่ะ
คอยดูต่อไปเถอะครับ โอนิซึกะมันทำให้ทั้งผมและก็คุณโอตะต้องเจ็บมามากแล้วแบบนี้แค่โดนไล่ออกมายังน้อยไป
จะทำยังไงเหรอคะ
ผมมีความคิดดีๆแล้วล่ะครับ จะทำให้มันต้องอำลาอาชีพครูไปตลอดกาลเลยไงล่ะ
สมแล้วที่เป็นอาจารย์เทชิงาวาระเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ฉันจะรีบจัดการให้ความหวังของอาจารย์เป็นจริงให้เร็วที่สุดเลย
กลับมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอจ๊ะฮิเดมิจังอาจารย์เทชิงาวาระมารอแล้วนะจ๊ะ
มีอะไรเหรอคะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว
อ๋อเปล่านี่
ตอนที่คุยกับคุณแม่ก็ดูท่าทางสนุกกันใหญ่เลยนี่คะ มีเรื่องอะไรดีๆงั้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
สัญญาแล้วนะคะ ว่าระหว่างเราสองคนจะไม่มีความลับต่อกันนะ
ฮิเนมิจัง
ฮัลโหลว่าไงคะ
อ๋อฮัลโหลไม่ใช่โทรศัพท์ของอาจารย์เทชินาวาระหรอกเหรอคะ
อย่า
อ๋อหนูเป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์เทชินาวาระสอนพิเศษนะคะตอนนี้อาจารย์กำลังยุ่งรับสายไม่ได้แล้วนะคะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะถ้างั้นฝากบอกเขาหน่อยก็แล้วกันนะคะคือว่าฉันชื่อฟูยุสุกินัดกันไว้ว่าจะไปหาที่บ้านอาจารย์คืนนี้ค่ะแต่บังเอิญมีธุระก็เลยไปไม่ได้นะคะฝากบอกด้วยนะคะ
สวัสดีครับโอนิซึกะครับโอนิซึกะ
อาจารย์โอนิซึกะเบาๆหน่อยสิคะ
โอนิซึกะครับหนุ่มหล่อมาดเข้มด้วยละครับ
โอ้ยแหม ยังไงก็ช่วยบอกเขาก็แล้วกันนะคะ
แหม
อยู่เฉยๆก่อนไม่ได้
อะไรแล้ว
คุณฟูยุสุกิเขาบอกว่ามาไม่ได้นะคะ
อะไรกัน
ไม่น่าล่ะถึงได้ท่าทางอารมณ์ดีนัก มีนัดกับผู้หญิงที่จะมาทำกับข้าวให้โดยไม่บอกหนูนี่เอง และอาจารย์ฟูยุสกิเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนกันคะอาจารย์คะ
คือว่า อ้อ
ต้องลงโทษแล้วล่ะ เลียเดี๋ยวนี้เลย เหมือนทุกครั้งน่ะ ไม่ยอมเหรอ หนูรู้นะว่าอาจารย์น่ะก็แค่อยากใช้ตำแหน่งของคุณพ่อกับคุณแม่เท่านั้นเองล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นคงไม่ยอมทำตามที่หนูสั่งหรอกใช่ไหมล่ะ เอาเถอะนะ ถึงยังไงหนูก็จะแสดงบทราชินีให้เองเพื่ออาจารย์ไงล่ะคะ เอาสิ
เฮ้ยต้องขอโทษจริงๆนะฟูยุสกิจังมันดื่มมากแล้วก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วให้ตายสิคอไม่แข็งยังฝืนดื่มเข้าไปอีกอ่ะบ้าชะมัด
ว่าไงเลจิแกว่าใครบ้าวะ
ก็แกน่ะสิ แกนั่นแหละ ใครเขาทำกันน่ะเล่นแต่งตัวเป็นช้างแล้วพ่นน้ำใส่คนอื่นอย่างนั้นน่ะแกไม่ใช่พวกเล่นตลกอย่างเด๋อดอกสะเดานี่นา
อะไรก็ไล่บ้าเอ้ยเพราะฉันหมดแรงสู้ก็ด่าได้ด่าเอาเลยนะแกเนี่ย
เออสิใช้ด่าอีกกี่ครั้งก็ยังได้นะคนอย่างแกน่ะไม่เหมาะกับอาชีพครูหรอกฉันว่าไม่ช้าก็เร็วนี่แหละที่แกจะต้องโดนไล่ออกจากงานอย่างแน่นอนไม่เชื่อใครดูสิ
พูดดูถูกฉันอีกคำเดียวแกโดนหมัดเมาแน่เลยอาจารย์นี่นี่นะนี่นะนี่นี่นะ จ้า
อาจารย์โอนิซึกะ
ที่จริงผมเองน่ะ ตอนนี้ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าหมอเนี่ยมีอาชีพเป็นครูได้ยังไง ถึงไม่อยากจะเชื่อแต่ผมก็ รู้สึกว่า จะอิจฉาพวกลูกศิษย์ในห้องของเจ้าหมอยังไงก็ไม่รู้นะ เราไม่เคยสนุกกับโรงเรียนเลยอะสมัยนั้น ถูกอาจารย์เอาแต่ด่าว่าอย่างเดียว อาจารย์พวกนั้นน่ะชอบทำเย็นชากับคนอย่างเราเนี่ย
อย่างนั้นเหรอคะ
ทุกครั้งที่ถูกด่าว่าโง่เราก็คิดแต่ว่า แล้วพวกมันล่ะวิเศษแค่ไหนที่ได้มาดูถูกคนอย่างเรา ถึงแม้ว่าเอคิจิจะโง่แค่ไหนแต่เขาเป็นคนที่เยี่ยมมาก แค่ได้อยู่กับเขาผมก็รู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรให้ผมได้อย่างแน่นอน
<laughs> ฉันเข้าใจดีค่ะเดี๋ยวนี้ที่โรงเรียนสนุกทุกวันเลยอ๋อ
ที่ผมอิจฉาก็เรื่องนี้แหละ ถ้ามีคนอย่างไอ้หมอนี่เป็นอาจารย์แล้วก็ผมว่าโรงเรียนจะต้องสนุกขึ้นแน่นอนเลยอะ
โอนิซึกะทหารหมู่สองจะไปหาอาหารเย็นมาให้ทุกคนเดี๋ยวนี้แหละครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อย่า จับได้แล้วล่ะครับจ่า
เอารีบขึ้นมาเร็ว
ปลาหลุดมือเฮ้ย
โรงเรียนก็สนุกขึ้นงั้นเหรอ แต่ยังไงเราก็อยากให้อาจารย์โอนิซึกะเป็นอาจารย์แบบนี้ตลอดไปนะ
จะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอครับเนี่ยแต่งตัวแบบนี้
ที่สำคัญคือหัวใจต่างหากล่ะถ้าขอโทษเขาจากใจจริงแล้วก็อาจารย์ใหญ่จะต้องยกโทษให้แน่นอนเลยค่ะ
อาจารย์ฟุยุสกิ
อ้าวอาจารย์เจชิงอาบาระ ขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อคืนนี้ฉันผิดนัดที่ให้ไว้กับอาจารย์นะคะ
ใช่แต่ครับ ว่าแต่ว่า
ระงับ
ใช่เมื่อกี้ประธานโอตะเขามาที่นี่อะตกลงเป็นอนุว่าเขาจะระงับเรื่องขอให้ไล่นายออกเอาไว้ก่อน
โล่งอกไปทีนะคะอาจารย์โอนิซึกะไม่โดนไล่ออกแล้วล่ะ
จริงอ่ะโชคดีจังเลย
แต่ว่า มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะ
ข้อแม้
เราจะต้องจัดการทดสอบนายด้วยยังไงล่ะ การสอบเพื่อวัดระดับความรู้ทั่วประเทศของโทบุญชะที่เขาเรียกว่าสอบโทงักขุนั่นแหละ
ฮะ
คืออะไรอะฮะ
คุณไม่รู้จักเหรอคะสอบวัดระดับที่นักเรียนเขาสอบกันปีละ3 ครั้งยังไงล่ะ
ใช่โอนิซึกะคงจะต้องสอบโทงักขุพร้อมกับพวกนักเรียนด้วยและต้องสอบได้เป็นอันดับหนึ่งทั่วประเทศแล้วก็เราจะไม่ไล่นายออกอ่ะ
ที่หนึ่งทั่วประเทศ
ไม่ไหวแล้วค่ะแบบนั้นน่ะถึงจะเป็นข้อสอบระดับมัธยมก็จริงแต่มีวิชาเอกต่างกันไปนี่
ถ้าอยากโดนไล่ออกไปโดยไม่มีข้อแม้เลยก็ยังได้นะ อาจารย์โอนิซึกะ และนี่นะว่าคุณโอตะประธานสมาคมกวาดล้างความเสื่อมเสียทางการศึกษาเพื่อแม่และเด็กเขากรุณามากแล้วนะเนี่ย อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วถ้าไม่สอบเพราะกลัวจะขายหน้าคนอื่นก็ไม่เป็นไรหรอกจะได้ตกลงไล่ออกซะเดี๋ยวนี้เลยแต่ว่านะ ถ้านายไม่ใช่อาจารย์ที่เอาแต่เล่นอย่างเดียวแล้วก็ ต้องสอนได้ที่หนึ่งของประเทศแล้วก็ต้องโชว์ความสามารถที่แท้จริงทุกคนได้เห็นเลยสิอาจารย์โอนิซึกะ
น่าสนุกดีนี่แบบนี้จะให้ถอยได้ยังไงกันเล่า
อาจารย์โอนิซึกะ
ก็แค่ข้อสอบเด็กมัธยม ผมเอาที่หนึ่งมาให้ได้อยู่แล้วและจะทำให้ทุกคนรู้ว่าผมไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ไม่เอาไหนยังไงล่ะ แต่อาจารย์โง่เพราะลูกศิษย์แล้วจะสอบก็ได้ยังไงจริงไหม นี่นายตั้งใจจะทำหรือเปล่าเนี่ย
รวม5วิชาแล้วยังได้แค่49คะแนนเอง ที่หนึ่งทั่วประเทศน่ะเขาทำได้ตั้ง492คะแนนน่ะ
แบบนี้สงสัยจะได้โหลเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าละมั้งเนี่ย
นี่อะไรกันฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำเต็มที่แล้วนะ
ไม่ไหวให้แบบนี้
ไม่ไหวแฮะไม่ไหว อายุ22แล้วยังไม่เคยเรียนจริงจังกับเขาสักทีนี่นะ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอนิซึกะ
ใครอะเธอ
โอตาฮิเดมิค่ะ เป็นลูกสาวของประธานสมาคมเพื่อแม่และเด็กที่ถูกอาจารย์พ่นน้ำใส่หน้ายังไงล่ะคะ
เอ้ยยายแก่นั่น คุณนายคนนั้นนั่นเหรอ
หนูได้ยินเรื่องของอาจารย์มาเยอะแยะ รู้สึกว่าตอนนี้กำลังลำบากมากเลยใช่ไหมคะ
มันก็ใช่อ่ะนะเดี๋ยวก็ไล่ออกเดี๋ยวก็โดนสอบปวดหัวไปหมดแล้วตอนนี้
ถ้างั้นนะคะหนูจะไปขอร้องคุณแม่ให้เองดีไหมล่ะคะ
ฮะ แล้วเธอจะไปขอร้องว่ายังไงกันนะฮะ
ก็จะขอร้องให้คุณแม่ยกเลิกเรื่องในวันนี้ทั้งหมดเลยยังไงล่ะคะอาจารย์
ทำได้จริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณแม่น่ะตามใจหนูจะตายไปคุณพ่อที่เป็นสสก็เหมือนกันหนูขออะไรก็ยอมทำตามที่บอกทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
แม่กันก็ดีสิ ที่จริงมันก็แค่เข้าใจผิดกันเท่านั้นเองนะถ้าเธอจะช่วยไปอธิบายคุณแม่ก็เธอเข้าใจแล้วก็
แต่ว่าหนูมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนะคะ
ได้สิ <laughs> ฮะ
อาจารย์ต้องมาเลียเท้าของหนู ถ้ายอมเป็นสัตว์เลี้ยงของหนูแล้วก็หนูจะยอมช่วยก็ได้ มุดมาใต้โต๊ะแล้วก็เลียเท้าของหนูเดี๋ยวนี้เลยสิ พวกผู้ชายก็มีแต่คนบ้าทั้งนั้นเลย แค่แสดงอำนาจของพ่อกับแม่ให้เห็นเท่านั้นเองก็กระดิกหางเข้ามาหาเราทันที ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันแหละ ทำตามที่เราสั่งทุกอย่างฮะ เหม็นจังเลยนี่นายทำอะไรอย่างเงี้ยฮะอยากโดนไล่ออกหรือยังไงนี่พ่อของฉันน่ะเป็นสสพรรคเสรีใช่นะ
แล้วจะทำไม โถ่นึกว่าจะพูดเรื่องอะไรจะให้เลียเท้าอย่างนั้นเหรอ ตายเด็กสมัยนี้มันน่านัก อย่างนี้ต้องลงโทษ
เดี๋ยวสิจะทำอะไร อย่านะ
มีพ่อเป็นสสหรือว่าเป็นอะไรล่ะฉันไม่สนแล้วนะ
อย่า
นี่ แต่ฉันเกลียดเด็กที่ดูถูกผู้ใหญ่แบบนี้ที่สุดเลยอย่าทำเป็นพูดอวดดีกับผู้ใหญ่แบบนี้อีกนะจะบอกให้ จำเอาไว้นะไม่จะเจ็บหนักกว่านี้รู้มั้ย
แกมากไปแล้วนะเป็นแค่อาจารย์โง่ๆถ้าไม่ได้ฉันช่วยแล้วก็แกจะต้องถูกไล่ออกแน่รับรองได้เลย
อยากจะทำอะไรก็เชิญเลยไอ้บ้าเอ้ย
เจ้านิสกะที่จบแค่มหาวิทยาลัยอันดับ5ไม่มีทางสอบได้ที่หนึ่งของประเทศแน่เอาไม่สิ อาจจะได้ที่โหล่ของประเทศเลยก็ได้ นี่ถ้าสื่อมวลชนได้รู้ความเลวของนายแล้วก็ รับรองได้เลยว่านายไม่มีทางยึดอาชีพครูได้อีกแน่ๆเป็นไปตามแผนของเราเลย
ไม่ได้เรื่องเลยบอกกี่ครั้งแล้วว่าต้องเลียให้มันนุ่มนวลกว่านี้ มองแบบนี้นะหมายความว่ายังไงเป็นสัตว์เลี้ยงนี่อย่าซ่า หนูจะบอกอะไรให้นะ วันนี้นะหนูไปที่โรงเรียนของอาจารย์มาด้วยแล้วค่ะ
ว่าไงนะ
ได้เจอกับโอนิซึกะด้วย
ไปทำอะไรเน่ะไปคุยอะไรกับเจ้าหมอนั่นเหรอ
อย่ายุ่งนะ เจ้าบ้านนั่นมันน่านะมันตีก้นหนูจนเจ็บไปหมดเลย พ่อกับแม่ของหนูเองเนี่ยยังไม่เคยตีก้นของหนูแบบนั้นเลยที่จะบอกให้
อะไรนะ
หนูไม่ยอมเด็ดขาด อาจารย์ถอยคนนั้นน่ะ ต้องเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ให้มันเลียเท้าหนูให้ได้เลยใครดูสิเทชิงาวาระให้เหมือนกับอาจารย์ยังไงล่ะ ไม่มีทางหรอกนะยังไงก็ต้องถูกไล่ออกอยู่แล้ว
โกหกกันแล้วก็ฉันจะฆ่าให้ตายเลย
ไม่ใช่นะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันสักหน่อยโง่ชะมัดเลยคิดว่าจะจบง่ายๆกันเหรอ
ไอ้บ้าเอ้ยอย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่านะ